สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยวนะครับนะ ช่วงอ่าวังมือสองมือนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปปานใดนะพี่น้องเนาะเบิ่งปากแตกบดหนาวอากาศมันเย็นจังน้อยไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง หลังจากไปเสียหญ้ามันใส่ปุ๋ยมันแล้วแล้วก็มาเกี่ยวข้าว ตากข้าวไว้ อยู่ลานพุ่นน่ะอยู่เฮียนพุ่นนะครับ ตุ่มไว้เลยเพราะว่า ยายเพิ่นบ่ หมอนัดก็เลยพายายมาหาหมอ นะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะวัง สองสาม มื้อนะครับนะก็เอาคลิปเก่าๆมามาเปิดให้พี่น้องเบิ่งก็ขออภัย ก็ ถนนหนทางเรื่องอ่า อำเภอน้ำพองไปกระนวนก็ติดตามพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็พาพี่น้องไปเบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่เขื่อนมรัตก็ บางส่วนเนาะจากเขื่อนมรัตไปอำเภอโนนสังไปภูขาดก็ ถนนก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาติดตามไปเบิ่ง ระหว่างที่เข้าเขื่อนมรัตนั้น แล้วแล้วล่ะครับแล้วแล้ว งามแล้วสบายแล้วเอามื้อนี้มาเมืองขอนแก่นตั้งตีห้าเนาะพายายมาหาหมอเก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศเมืองขอนแก่นยามเช้า เช้ามืดนะครับไปไปลุยเบิ่งเด้อ ครับ สิออก ส่งยายแล้วส่งยายแล้วก็สิ ไปเลาะในเมืองขอนแก่นมึงเป็นจังไดเนาะอารามยามเช้าเนาะเขาเจ้าก็ เห็นว่าเห็นแล้วซ้ำเมืองกรุงเทพนะครับ คนยึงยังยึงยังตรงวังหน้าโรงพยาบาลเนี่ยโอ้ย คนคักหลายพี่น้อง เนาะ สอบตื่นพระเจ้าก็ฟ้าวตื่น อันนี้เวลา หกโมงนะครับหกโมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศในเมืองขอนแก่นขี่รถพาไปนี่ล่ะ พาการการ ใจกลางเมืองมานี่ล่ะนะ แม่นถนนอิหยังจะเอิ้นมะลิวันติถนนหยังตินี่ ผ่านศาลากลางไอ้ผ่านในศาลหลักเมืองมาไหมครับหน้าโรงพยาบาลมานี่ไหม ถนน หมายเลข สิบสองบ่แม่นบ่พี่น้อง อาจสิบ่แม่นเนาะอาจสิเป็นถนน อิหยังน้อนี่เนาะพี่น้องจากหน้าโรงพยาบาลเฮานี่ไหม นะครับ เดี๋ยวเบิ่งป้ายกัน นะครับ โอ้ แสงแดดกำลังสิขึ้นมาส่อง นะครับส่องหน้าส่องตาเนาะ ก็ หน้าหนาวนะครับ อากาศยามหน้าหนาวสิเป็นลักษณะแบบนี้แหละพี่น้อง มันสิ ตะเวนมันสินั่นเร็ว นะครับ ตะเวนมันสิไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังอะ ขึ้นเร็วส่งส่งขึ้นเร็วเขาจะว่าตะเวนน่ะ ส่งขึ้นเร็วเนาะ ส่งแกงเร็วเพิ่นว่าแม่นบ่ บ่แม่นนะหกโมงตีห้า หรือจังใดนะก็ลืม นะครับ <laughs> เอาบรรยากาศนี่หน้าวัดศรีจันทร์นะครับหน้าวัดศรีจันทร์เนาะครับเนาะนี่หน้าวัดศรีจันทร์เนาะ ไปลุยไปเบิ่งเด้อบรรยากาศ ในเมืองขอนแก่นพาอาลาดไปเลยเป็นจังไดแน่ นะครับจะได้ เห็นบรรยากาศนะครับวัดศรีจันทร์นี่แหละ นะครับ รถก็บ่ทันหลายนะครับมันหกโมงกว่าๆหนึ่งนะครับหกโมงกว่าๆหนึ่งนะ นี่ ขอนแก่น ถนนนี่ถนนหยังเนาะพี่น้องเอิ้น บอกนี่เลยครีเอเตอร์หรือ เอฟ ซี นะครับถนนหลังเมือง เฮาซอยอยู่ข้างหน้านี่คือถนนหลังเมืองเฮานี่ ซอยติดไฟแดงอยู่ตอนนี้เนาะครับถนนหลังเมืองเนาะ นะครับถนนหลังเมือง นะครับกระแดด สว่างเนี่ยตากเขาดีนะครับ แดดสองสามแดดเท่านั้นละเขานี่แห้งเร็วไปยัง นะครับเขามันก็เริ่มกรอบจังน้อยอยู่แล้ว ก็เชื่อได้อยู่ว่า ครีเอเตอร์ Winya พาเที่ยวกับหลายๆคนก็สิเกี่ยวเขาคือกันนะครับเนาะอาจจะเกี่ยวเขาคือกันนั่นน่ะ นะครับ เกี่ยวเขาคือกัน นะครับเพราะว่าขี่รถมา เห็นหลายๆหม่องเขาเจ้ากำลังลงเกี่ยวเขากันแซวแซวอยู่ นะครับเกี่ยวมือก็มีไปเนาะ อยากลงไปไทยให้เบิ่งเด้เนาะเกี่ยวมือ คือฮอดสมัยจะเป็นเด็กน้อยไปซอยพ่อซอยแม่ เนาะ <laughs> นะครับมันยังถนนนี่ ถนนนี่ไปชุมแพไปพุ่น โอ้ยได้เบิ่งบ่ทันจำไปเนาะ บ่ได้ติดไฟแดงเนาะ ถนนนี่ถนนกลางเมืองดอกนี่ถนนกลางเมืองคือจังไดเนี่ยด้านหลังเมือง อันนี้กลางเมืองอันนี้ก็สิหน้าเมืองเนาะเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับบรรยากาศเมืองขอนแก่นยามมื้อเช้านะครับแต่เช้าเลยเด้เนี่ย ชมบรรยากาศเมืองขอนแก่นตอนเช้าๆเนาะตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศ เมืองขอนแก่นเมืองขอนแก่นตอนเช้าเช้าเนาะ ครับรถก็บ่ทันมีหลายนะครับพี่น้องรถก็ยังบ่หลาย สบายสบายนะหันยามมื้อแลงโอ้ยหรือสวยๆจักหน่อยนี่ บ่อยากเอ่ยเลยพี่น้องตึ๊บเบิดละแถวนี้นะครับนะ แล่นตรงมาเลยครับจากหน้าโรงพยาบาลศูนย์นะนะครับ นะครับหน้าโรงพยาบาลศูนย์ออกมาโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ออกมาหน้าเซ็นทรัลหน้าประมาประตูเมืองพุ่นละนะครับมาประตูเมืองขอนแก่นพุ่นละ นะครับ ปราบ ในศาลหลักเมืองอยู่ข้างหน้าเฮานี่แหละครับอ่ะมา ถนนรื่นรมไปตรงไปบนถนนรื่นรมนะครับตรงเทศบาลขอนแก่นเฮานี่แหละนะ นะครับ อ่ะ เอิบเริบนะครับ อ่ะออก คือคันธมาจะทาง อ่า โรงพยาบาลศูนย์นะครับสิแล่นตรงไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ ศาลหลักเมืองขอนแก่นสาธุสาธุสาธุนะครับนะ นี่ นครขอนแก่นนี่นะครับป้าด อ๋อ พูดล่ะครับเห็นประตูเมืองแล้วเนาะ ประตูเมืองขอนแก่นแล้ว เห็นประตูเมืองขอนแก่นแล้ว รถไฟยังมาเทใส่นะ โอ้เขาเจ้าเขามีรถไฟนี่ครับประตูเมืองนะเส้นทางนะอยู่ซ้ายอยู่ขวามือนี่ นะครับเส้นทางนี่ประตูเมืองขอนแก่นเฮานะครับนะ ออกมาเส้นเนี่ยแลนยาวมาเลยนะครับ สาธุสาธุพระรับเด้อนั่งอยู่เทิงนะครับ พระรับพระรับ นี่ครับออกมาตรงนี้ละไฟแดง ตรงไฟแดงนี่ละ โอ้กล้องเขาใหญ่ได้มามาขอนแก่นนี่ สัญลักษณ์ ของเมืองขอนแก่นก็คือกองเขาใหญ่นี่ ตั้งอาดปาดอยู่นี่ นะครับนี่หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับนะครับนี่เซ็นทรัลขอนแก่น นะครับอยู่ตรงนี้ละ นะครับ ไป เดี๋ยวสิเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปทางอ่า เมืองอุดรพุ่นละนะครับไปทางเมืองอุดรทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์พุ่นเนาะไปหากินกาแฟกันพี่น้อง หากาแฟรองท้องจักหน่อยกันเนาะ นะครับ เออ รถบ่ทันหลายนะพี่น้องเนาะจะเช้าอยู่หกโมงกว่าๆนะ ถ้าแดดคือส่งแห้งแต่หกโมงกว่าๆมา อืมแปลกอยู่ดิล่ะ โอ้ เรื่อง บรรยากาศนะ ผมออกจาก ไฟแดง หน้าเส้นทันนะครับ เลี้ยวขวาออกไปทางเมืองอุดรนะครับเห็นปะ ป้ายเมืองอุดร อุดรธานีนี่ ไปชุมแพออกซ้ายมือเด้อนี่อุดรธานีนี่แหละครับ ลอดอุโมงค์นะครับ เมืองเนาะเมืองขอนแก่นตึงลาลามโอ้ยอยู่บ่อยู่เด้อสูงปานนี้ ย่านวะ พูดวะ โอ้ย เนาะ จะมันปวดโคเฮ็ดสูงให้ บรรยากาศแดดอาจสิส่องนะจักหน่อยนะครับเนาะอย่าเบิ่งตะเวนกำลังโผล่เห็นปะ โผล่จากยันใหม่หาลอดอุโมงค์นะพี่น้องนะ บ่บ่บ่ได้เข้ามาโดนแล้วเข้ามาวัง ใดๆก็บ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เขาไปเซ็นพูนนะครับเขาคนละเส้นมื้อนั้นนะ เขาขอนแก่น เขาขอนแก่นมามื้อนี้ก็เดินเข้ามาทีหนึ่งโอ้รถขึ้นหน่อยแต่มื้อนี้ คือมันยังเช้าอยู่เนาะมันยังเช้าอยู่นะครับเนาะ เนี่ยอุโมงค์เมืองขอนแก่นเด้นี่เขาอุโมงค์นะครับ ไฟนี่ก็โอ้ยมีหลายสีสันด้วยเนาะ อ่า มันคือขาดดูแต่สายไฟ นะครับ อ่ะออกมาอุโมงค์แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆจังหวัดนะครับ เริ่มสร้างอุโมงค์นะครับนะสร้างอุโมงค์นะ นะครับ ไปหานั่งทานกาแฟ ร้อนๆนะขนมปังหน่อยๆสิมีแห้งอยู่เด้พี่น้องนะ นะครับ มา นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าในเมืองขอนแก่นนะ นะครับ ออกมาออกมาจากในเมืองแล้วนะครับเข้าไปในเมืองตลาด คนกันหลายรถกันหลาย <laughs> โอ้ยเลยเลาะมาแถวนี้นะครับเข้าไปตลาดรถมันหลายพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศในเมืองขอนแก่น นะครับมันยังตะเสาอยู่นะครับนะ ภาพบ่สิบ่สวยงามมันเป็นแดดส่อง นะครับแดดส่องแดดส่อง บรรยากาศของเมืองขอนแก่นเนี่ย นะครับ ไปพาพี่น้องมาเลาะ ขับรถ เลาะเล่นในขอนแก่นก่อนนะ เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะ นะครับ ก็สิกลับเข้าไปตากข้าวคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านบ้านก็จะไปตากข้าวตากน้ำคือเก่า เนาะ ก็ คงสิคือกันเนาะครับกับ Winya พาเที่ยวเนาะ พี่น้องหลายๆท่านท่านหลายๆคนหลายๆหม่องหลายๆบ่อน ทั่วฟ้าเมืองไทยเฮา แต่ว่าส่วนมากสิเป็นภาคอีสานเฮานะครับเกี่ยวข้าวซะส่วนนี้ตอนนี้นะ ภาคกลางเพิ่นเกี่ยวอยู่ทั้งปีนั่นแหละ นะครับ Winya พาเที่ยวก็เคยไป สัมผัสนะครับกับบรรยากาศทางภาคกลางเพิ่นเนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าวได้ทุกหน้าเพราะหน้าเขาเจ้าเฮ็ดได้สามรอบปีหนึ่งอ่ะ สี่สามสิบสอง พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า สี่เดือนเกี่ยวข้าวเขาเจ้า เฮ็ดสามเทื่อ ปีหนึ่งน่ะ เขาเจ้าเกี่ยวอยู่สามรอบ เห็นบ่ สี่เดือนเข้าสี่เดือนสี่สามสิบสองสิบสองเดือนครบปีพอดีเลย เขาเจ้าทางอ่า ภาคกลางเขาเจ้าสิเอิ้นบิ้ง หนึ่งบิ้งสองบิ้งสามบิ้งเนาะข้าวเนาะ ข้าว หนึ่งบิ้งสองบิ้งสามบิ้งโอ้โรงพยาบาลศรีนครินทร์เพิ่นก็สร้าง เอาโพดเอาโพดนะครับเพิ่นก็สร้างนะเพื่อรองรับ อ่า คนไข้นะครับ สิสร้างรองรับประชาชนผู้เจ็บป่วยผู้มารักษาเนาะครับเนาะ ครับรถจอดเป็นแถวเลยล่ะอยู่ด้านในเนาะ นะครับ บรรยากาศบรรยากาศเนาะ เบิ่งดูรถ จอดเป็นแถวเลยนะครับนะอยู่ข้างโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะ เป็นขอนแก่น นะ เบิ่งดูรถพี่น้องโอ้ยจอดเป็นแถวเลยเห็นปะ อยู่ข้างๆกำแพงเด้เนี่ยอยู่ติดถนนมิตรภาพเลยเนี่ย นะครับเนี่ย เบิ่งดูรถจอดยิดเลย นะครับ อืมบ่ว่ากันพี่น้อง มันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะ เป็นแทบทุก คนนั่นล่ะผู้ใดบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะเพิ่นว่าเนาะนะครับ มันก็แม่นคือเพิ่นว่าล่ะผู้ใดบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นะครับ ขึ้นมอมหาลัยขอนแก่นแล้วนะครับ สิออกไปหา กาแฟกินฮ้อนๆกันเด้อครับเด้อ นะครับ ขับรถออกจากในเมืองมาแล้ว ขับใครเข้าไปในเมืองเนาะโอ้ย รถหลายพี่น้องเมื่อเอเลย นะครับรถมันหลายแม่รถแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าเนาะพ่อค้าแม่ค้าเอ้าโอ้มันก็ประดับงามแต่ว่าป้าหน้ามหาลัยขอนแก่นไหม เปิดโตโตโต เบิ่งดูเบิ่งดูประดับประดาดีดีเบิ่งดู เพิ่นประดับไปหยังกะเป็นธงไหมครับพี่น้อง มันเป็นฤดูเนาะคนอีสานบ้านเฮาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นธงที่ประดับ โอ้สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม นะครับ ในเขตมหาลัยขอนแก่นเนาะ นะครับอืม นะโอ้เป็นประดับงามแท้พี่น้องมึงดู มึงดู เห็นปะ ปาดประดับ โอ้ยเพิ่นนะครับประดับงามๆพี่น้อง อืมประดับงามอีหลี นะครับนะ ประดับงามแท้นะครับหน้ามหาลัยขอนแก่นเนาะ พูด เขาเอิ้นหม้อดินแดงอีนี่ตรงนี้นะหม้ออีแดงหม้ออีแดงหม้อดินแดงนะตะกี้เนาะ มันดินแดงอีหลีแถวนี้ครับดินแดงแกไว้ เขาเจ้าไม่ยอมผ่าเด้ เขาเจ้าคนพบจังใดเอา แดงๆไปยอมผ่าเสยเลย นะครับ ลงหม้อแล้วนะครับพุระมุ่งนาถนนมิตรภาพเส้นนี้กับพุระมุ่งนาฮอดสปป.ลาวเลยสะพานข้ามแม่น้ำโขงพุ่นละนะครับ ตรงนี้เลยอาดลาดเลยนะครับเนาะนะครับ ศูนย์ราชการต่างๆนะครับเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่ง นะครับในเมืองขอนแก่นเฮา นะครับ เอาบรรยากาศในเมืองขอนแก่นให้พี่น้องเบิ่ง นะครับบรรยากาศบรรยากาศ นะครับ ตรงอ่าโคกม่วงนะครับเพิ่นเอิ้นว่าโคกโนนม่วงโนนม่วง ตรงโลตัสโนนม่วงนะครับอยู่แถวนี้ ไฟแดงโนนม่วง ตะกี้บ่มีเลยครับไฟแดงตัวนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่นะในปีเป็นปีเลยล่ะ นะครับ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศขอนแก่นเนาะ ถนนหนทาง เมืองขอนแก่นยามมื้อเช้านะก็เลยเก็บมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้ว ก็ขออภัยบ่ได้ถ่ายคลิป นำๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวให้ เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วนะครับก็สิ ไปกู้มันส่วนที่เหลืออยู่ห่างก็สิอาจ จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่น้องเลาะไปชมนั่นชมนี่อาจสิไป เก็บสตรอเบอรี่ทั้งเมืองเลยลองเบิ่งนะ นะครับส่วนมากสิเก็บอยู่แถวกระนวน นะผมว่าสตรอเบอรี่ก็ ก็บ่บ่หลายนะแถวเมืองเลยมันว่าคนเจ้าว่ามันหลายเนาะว่า บรรยากาศมันดีนะเขาเจ้าว่าเนาะ เดี๋ยวก็ลองเบิ่ง แล้วก็เขาบอกว่าน้ำน้ำผุดทับลาวไหม อยู่ ชัยภูมินะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเขาจะว่ามันก็สวยงาม นะครับ กับพระท่านได้ไปเบิ่งอีกเที่ยดอก นะครับไปช่วงนึงก็เป็น ช่วงบ่ดีปานใดโรคภัยไข้เจ็บมันระบาดเนาะช่วงนั้นนะก็เลย บ่ได้ไปนำเขาเจ้าไปก็เข้าบ่ได้เขาเจ้าบ่ให้เข้าเนาะ เดี๋ยวว่างๆสิพาพี่น้องไปเลาะเนี่ยที่ก้าวมานี่ ที่พูดถึงนี่นะครับก็สิไปเลาะให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนะ นะครับหาเลาะไปเบิ่งอยู่นะครับ อ่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเนาะมันก็ยังสวยจักเอ่อบ่ทันสวยนะครับ รถก็รู้สึกว่าก็เริ่มทยอยพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่ม มาขายของแล้วโอ้ นะครับนะ นี่ เก็บบรรยากาศยามเช้าๆเมืองขอนแก่นมาให้ชมเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆในขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแมคโครโลตัสต่างๆนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านที่แนะนำนะพูดเพื่อนแนะนำให้ไป ดูชมถนนนะครับไปติดตามดูถนน ขยายถนนอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวน ก็ไปติดตามให้เพื่อนแล้วนะครับเด้อจะลองเข้าไปติดตามเบิ่งนะครับนะ ครับเพิ่นก็ขยายเรื่อยๆกำลังก่อสร้างกำลังขยายถนนออกเรื่อยๆนะครับกำลัง นะครับนะจังใดก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเนาะอยากให้ Winya พาเที่ยวไป ชมหยังไปเบิ่งหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อถ้ามีเวลา แล้วเขาแล้วน้ำนี่ละก็สิพาไปเที่ยวได้อยู่หรอกนะ นะครับ อย่างไรก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนั่นแหละที่ติดตามให้กำลังแรงใจ Winya เนาะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ อ่ะบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะครับพุทธมุ่งหน้า อาลานรถละพูนนะครับนะ จังใดกะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ ทุกคำคำทุก คำอวยพรทุกคำคอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจ นะครับ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางเมืองชลบุรี ระยองนครปฐม ทาง บ้านเฮาก็หลายอีสานบ้านเฮานะทุกท่านทุกคนนั่นแหละที่กล่าวถึงบ่ดีกล่าวถึงบ่ดีที่กล่าวถึงก็ดีไม่ถึงก็ดีเนาะก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม นะครับนะ ให้กำลังแรงใจก็ Winya พาเที่ยวก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดเนาะ เฮ็ดคลิปออกมามีคนติดตามก็ดีใจนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดี ครับ กระผม